ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับหมอเองนะครับกับเกม LINE Rangers และโคลาโบในนี้ของเราก็เป็นท่าสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรนะครับผมว้า ว้าวมากอันนี้แล้วแบบเขาเฉลยไวมากนะแบบตุ้มผมแบบเฮ้ย <laughs> ยังไม่ได้เดาเลย เป็นเรื่องที่ผมดูนะผมชอบมาก แต่เสียดายที่แบบ อ่าพระเอกเราเป็น นี่ใช่ไหมเป็น skill เนาะใช่ปะ <laughs> ผมยังไม่ได้ดูเลย <laughs> เป็นอะไรก็บอกผมด้วยแล้วกันนะ ที่พระเอกพระเอกอ่าเอาเป็นเสียดายที่พระเอกไม่ได้มาเป็นตัวแล้วกันเนาะแล้วก็ อ่าเขาตำแหน่งไหนจำตำแหน่งไม่ได้แต่แบบ คนนั้นอ่ะ <laughs> อ่าเขาเรียกว่าอะไรดีถ้าดูเหมือนกันก็น่าจะรู้นะว่าเขาว่าคนไหน <laughs> เอ้ยโอ้โหเกียร์รองเท้าด้วยเฮ้ย ก่อนพูดถึงเกียร์ขออันนี้ก่อนตอนนี้ก็หลังสี่ทุ่มของวันที่สามสิบกันยายนนะครับผมก็จะเพิ่มโอกาสเคียวกะฮิมาริแล้วก็เทนกะแล้วก็ชูชูนะครับผมมา ซึ่งความเก่งกาจผมก็ กลางๆแล้วกันนะไม่ได้สุดนะครับผม จะมีเคียวกะที่เล่นได้แต่ว่าเคียวกะไม่ทะลุครับผมแต่มีเพิ่ม barrier ให้นะ แล้วก็หลบทักษะแล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่นะครับผมแล้วก็ ตัวรอบนี้จะเป็น barrier ทักษะสองนะสามตัวเลยไหมหรือสี่ตัว โอ้ทั้งสี่ตัวเลยแต่ว่าชูชูจะเป็น barrier หนึ่งนะครับผมที่เหลือจะเป็นสองหมด อ่าใช่ใช่ใช่ คือคร่าวๆก็น่าจะรู้จักกันหมดแล้วนะครับผมแต่ก็จะมีฮิมาริก็เป็นสร้างความเสียหายครับผมไม่ทะลุเหมือนกันแล้วก็ buff นะ อันนั้นสองตัวนี้จะเหมือนกันเลยส่วนนี้ก็เฮ้ยไม่รู้ภาคสนามเป็นยังไงแต่ผมขอถอนคำพูดของ เทนกะนะครับผม เพราะว่า skill เขาเนี่ยอ่ายกเลิกทักษะมาตะไม่พอนะครับผมยังสร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ แล้วก็มีลดระยะด้วยอันนี้น่าสนใจแล้วก็ buff ความเร็วการโจมตีแล้วก็ใช้ทักษะนะครับผม ก็ค่อยว่ากันในเกมอีกที <laughs> ใครสุ่มได้ก็รีวิวด้วยนะครับผม ส่วนชูชูก็เป็นแท้งนะเอ้ยแท้งสอง damage นะครับผม อย่างนี้ทะลุอมตะด้วยนะ เอ้ยหรือว่าจะ เล่นได้หมด ก็ว่ากันในเกมอีกทีนะครับผมเพราะว่าภาคสนามเราก็ต้องลุ้นอีกทีเนาะว่าเป็นยังไง แต่ว่าเกียร์เนี่ยสิ <laughs> ผมว่าไม่ได้อ่านไม่ได้ดูในกลุ่มเลยผมว่าเปิดดูโอกาสอ้อเพิ่มโอกาสเกียร์แปดดาวพอกดเข้ามาดูรองเท้าโอ้ ครั้งก่อนปืนปืนเป็นไอ้นี่เนาะอัปเกรดไม่ใช่อัปเกรดเป็นธาตุแสงนะครับผมตอนนี้เป็นธาตุมืด เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพวก ร้ายกาจมากเลยนะครั้งก่อนบอสมาก็มาเกียร์อย่างนี้เลยแต่ผมไม่มีบอสนะครับผมแต่ว่ามีมืดสิบสองตัว <laughs> บอกใจตัวเองก่อน อ่าแล้วก็เป็นปืนไรเฟิลนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโจมตีรวมโจมตีโดนแน่นอนแต่ว่าเป็นใช้ทักษะอีกครั้งนะครับผมถ้า โดนแน่นอนแล้วก็ ระยะเวลาจะเป็นชิ้นนี้นะครับผมดาบญี่ปุ่นของเคียวกะ นี่อันนี้ก็จะเป็น เกียร์สุดโหด ช่องกลางเป็นอัปเกรดธาตุไฟนะครับผม เก็บไปได้อันนึงก็คือ ที่คาดผมของชูชูนะครับผมผมสีเหลืองเมื่อกี้นะ ก็ดีเหมือนกัน เออ เออ ก็เหมือนเกียร์ไฟนะครับผม แต่เปลี่ยนจากต้านกับหลบนะครับผม อันนี้จะเป็นสร้างความเสียหายลงในพื้นที่ทุกที่ สร้างความเสียหายลงในพื้นที่ทุกวินาที ส่วนนี้จะเป็นสร้างบาเดียนะครับผม ก็ เกียร์เคียวกะเลยตามชื่อ เจ็ดดาวนี่ ฮ่าฮ่า เหมือนดาบไปนี่แหละ อะไรนะดาบไปตำนานนะของอา คอลโบนี่ สลามมา ปืนไรเฟิลเฮมารินะครับผม หกดาวก็ สะสม <laughs> ก็อยากได้ อยากได้มาสะสมเหมือนกัน แล้ววันนี้ก็อยู่กับรหัสรองของผมนะครับ มา รหัสหลักไม่มีของแล้ว <laughs> แต่อยากได้เกียร์นะ ผมขอ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ผมขอสร้างตัวกันนะครับผม ก็เก็บไม่เยอะเราอาจจะสี่ อาจจะสุ่มสี่ร้อยหกร้อยนะ ผมขอเก็บสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอารหัสหลักมาสุ่มนะครับผม แต่ตอนนี้ขอรหัสรองมาสุ่มกันแล้วกัน มันไม่ครบสี่ร้อยอ่ะ งั้นเอาเป็นผมจะสุ่ม อ่า สี่สิบครั้งเนี่ย สามรอบแล้วก็สองร้อยรอบหนึ่งเนาะ จัดไปครับ ตอนนี้เอารหัสรองมา โชว์ตัว เอ้ย เดี๋ยวดูสิ โอ้ ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> แต่ถึงจะไม่มีธาตุมืดก็เถอะ แต่ว่าผมว่าทุกคนอะอยากดูการสุ่มเกียร์นี้มากกว่าเนาะ เออ จัดไป ผมตามใจอยู่แล้ว ผมขอ สี่สิบก่อน <laughs> เดี๋ยวสองร้อยจะไม่สนุก ชึบ เบ้ม สองค่าครับผม ไปกันต่อ ผมกลัวเบื่อนะ คลิปก็อาจจะเร็วเหมือนทุกๆคลิปนะครับผม ถ้าใครอ่า อยากได้คลิปนานๆก็คอมเมนต์มาได้นะ ผมก็จะหาทำอะไรให้มันนานขึ้นนะครับผม อันนี้ผมอยากเข้าประเด็น ไม่ได้ขี้เกียจนะ <laughs> เฮ้ย เหลือ เหลือได้สอง ได้สาม ได้สี่รอบนี่หว่า เปลี่ยน คัดใหม่ครับผม ผมสุ่มสี่รอบนะ เอ้ย อีกรอบหนึ่งผมไปสุ่มตู้ข้างล่างดีกว่า มารองเท้า ถ้ามาก็ง่ายไป ดาวญี่ปุ่น แต่ไปครับผม เดี๋ยวสองร้อยผมไปสุ่มรองเท้าข้างบนนะ เฮ้ย ตื่นเต้นอะ มา ถือว่าสี่รอบเมื่อกี้เป็นการสุ่มสั่งเวยนะครับผม รอบนี้แหละ ของจริง ไม่หวังรองเท้าบูทก็ได้อะ หวังไม่ต้องกับใจ ปืนไรเฟิลก็ได้ มา เดี๋ยวดู rate สิ อ่า รองเท้าบูทนี่จะ ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับผม ส่วนไรเฟิลนี่ หนึ่งจุดห้า ส่วนไรเฟิลนี่ หนึ่งจุดยี่ห้า นะ เยอะนะ ทำเป็นเล่น ไป ยกเลิกสี่ครั้งครับผม สี่แล้วก็ไป เอ้ยหมุนนานหมุนนานนี้โหลดข้อมูลไม่ใช่อะไร โหลดข้อมูลแบบเกียร์ใหม่ไง ชิ้นสอง ยังยังไม่มาสามชิ้นแรกหรอกมาสามชิ้นท้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่สามชิ้นท้ายสามชิ้นแรกก็มาแล้วครับผมปืนไรเฟิลของฮิมารินะอ่าเฮ้ยโหลดข้อมูลจริงว่ะ ยิงเน็ตช้าแต่พูดอย่างนั้นแหละแต่ได้มาแล้วนะครับผมเฮ้ยไม่คิดว่าจะมา งานเข้าแล้วมารหัสลองนี่รหัสหลักไม่ค่อยมาด้วยครับผมชิ้นที่สี่ต่อเลย ชิ้นที่ห้า มาเบิ้ลหรือเปล่าชิ้นที่หก โอเคครับผม อ่าได้ก็ชื่นใจแล้วนะ ปืนไรเฟิลของฮิมารินะครับผมธาตุไฟนะเดี๋ยวดูตัวธาตุไฟแล้วสิ นี่ไงเอาบะ <laughs> อ่าลืมเอาบะ เอาบะเป็นตัวแจกฟรีนะครับผมมาที่เราจะทำตัวพีร้อยกันได้นะ skill หนึ่งเป็น buff แล้วก็ skill สองเป็น damage นะครับผมเป็นสายว่องไวนะตัวนี้ เทพหรืออะไรก็ช่างแต่ฉันเป็นพี่สาวพีร้อยแน่นอนตัวนี้แต่ไม่ใช่รหัสนี้ ไหนดูธาตุไฟสิ ซึบ แจ็คนะครับผมโอ้โห ซากุระมิกุ ซากุระมิกุมาเล่นได้อยู่ หรือไม่เราก็จะเอาแค่เราไม่เอาค่าธาตุไฟก็ได้นะเราเอาค่าโดนแน่นอนแล้วก็ skill เบิร์นนะครับผมให้ บอสก็ได้นะ หรือไม่ก็หน้าแก๊งมันจิโร่เอ้ย หน้านี้มีโดนแน่นอนชิ้นเดียวเองเหรอ ว้ายมีชิ้นเดียวจริงด้วยแต่ตอนนี้มีสองชิ้นแล้ว โอเคครับผมเอาเกรดเรียบร้อยนะก็จะเป็นค่าสี่สิบสี่นะครับผมโจมตีรวมนะโดนแน่นอนของทักษะก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม อัตราใช้ทักษะอีกครั้งเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าเจ๋ง อ่าผมจะใส่ให้บอสแล้วกันนะ อันนี้มันไม่ค่อยมีตัวเยอะ <laughs> อ่าสงสัยถอดแรงไปหน่อยนะครับผม <laughs> ค้างเลยเมื่อกี้ โอ้โถ ถอดใช้วี่ก็ได้ แต่เรามันต้องถอดถอดฟรีตามสไตล์คนเฟี้ยวไง อ่าเพิ่มโอกาสแล้วลดราคาอะไรนะ เป็นแพ็คอัปเกรดเจ็ดดาวนะครับผมอันนี้ก็เป็นแพ็คต้อนรับกลับมาอ่ารหัสหลักผมเพิ่งกลับมาเล่นนะ ก็อย่างที่คลิปก่อนบ่นไว้ <laughs> ก็จะเอามาเล่นจริงๆสักทีแต่ไม่จริงจังนะครับผมแต่เล่นจริงๆดูว่า ฮ่าฮ่า โจมตีรวมนะครับผมใส่ให้สายไหนก็ได้นะ โอเค อ่า ไม่ได้อัปเดตเลยผมขออัปเดตเดือนที่แล้วก่อนแล้วกันนะก่อนจะปิดคลิป อ่า นี่เดือนที่แล้วผมรหัสรองผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ <laughs> เอ เอฟ ที ไม่ได้ เอ เอฟ ที เก็บไว้ได้รหัสหลักเถอะเนาะไม่ต้องเอาหรอกรหัสรอง แล้วก็ไปดูรหัสหลักกันครับผม นี่พี่หมอเอง พี่หมอเองอะไรพี่หมอเองจ้าปะพี่หมอเองจ้า แต่ไม่โทรใช้ไม่ได้นะ นี่รหัสหลักของผมเองนะครับผม ก็มาใช้ตัวแร่หน่อยนะ แล้วก็ผสมนิดนึง ไม่รู้คิดอะไรอยู่ มาอัปเดตซะหน่อย รู้อยู่แล้วไม่มีบอส <laughs> ไม่งั้นเรามาตั้งโชว์นะ นี่ครับผมได้ ผมได้ หมูในอำเภอเนี่ยสองตัวครับผม แล้วก็โคนี่ตัวหนึ่ง แต่บอสไม่มานะ บอสรอปีใหม่ก็ได้ สรุปปีใหม่ไม่เข้าตู้เหี่ยวเลย แล้วก็ เอ เอฟ ที มาลุ้นกันอีกทีนะครับผม แต่ผมได้กลิ่นนะ ได้กลิ่นว่าอาจจะมา เออ ปึ้งเลย <laughs> ส่วนเดือนนี้ไม่ได้ตัวอะไรนะครับผม รหัสหลักนะ คลิปอื่นชอบลืมพูด แต่คลิปนี้จะไม่ลืมพูดนะครับผมกับป้อม season pass นะครับผม ซีซั่นที่สามสิบเก้านะครับผม โอ้ เพิ่งมาสังเกตเลขนานเหมือนกันเนี่ย เยอะเหมือนกัน ไม่ใช่นาน เยอะเหมือนกันเนี่ย สามสิบเก้า เป็นป้อมของเคียวกะนะครับผม แล้วก็พระเอกของเราที่เป็นมา ล่ามโซ่อยู่ สวยมาก ผมจัดแน่นอน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> แล้วก็มีภารกิจนะครับผมให้เก็บนะ เดี๋ยวดูซิ ผมยังไม่รู้นะว่าของมีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับผม ตัวอัลบะ ซูเปอร์เดโอนาตัว แล้วก็อันตาเดโอนา ด็อกเตอร์เดโอนา จะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับผม โอ้ย เดือนก่อนแจกเยอะแล้ว อ่า ก็มีเป็นไทเปอร์นะครับผม ยี่สิบห้า ชิ้นนะ ยี่สิบห้า วัน ไม่ ไม่ยากหรอกถ้าเล่นทุกวัน <laughs> จากใจคนลืมเล่นมันก็ยากอยู่นะครับผมอย่างที่ป่าไม่ตกกระจายพูดไปนะครับผมว่าเราหวังแค่ไรเฟิลนะครับผมวันนี้ <laughs> ก็ได้มาแล้วนะครับผมตามที่หวังนะ อ่า ภายในแค่ สองร้อย บี แอน ร้อยหกสิบ บี ครับผมทั้งหมด สามร้อยหกสิบ บี นะ เออ ลาด ลาดหลักต้องได้บ้างละรองเท้าบูทเนี่ย <laughs> อาจจะรอรองเท้าบูทกับไอ้นี่นะครับผม แต่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่อ่ะ รองเท้าบูทกับดาบญี่ปุ่น แต่ถ้าเกิด ใจร้อนก็จะสุ่มเลยนะครับผม ไม่ว่าจะคู่อะไรก็ตามใครได้รองเท้าบูทแล้วหรือว่ารีวิวตัวเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์ได้นะครับผม ผมอยากอ่านมากเลย ส่วนตัวเนี่ย ถ้าใครชอบก็จัดเลยนะครับผม ไม่ต้อง ไม่ต้องสนความเก่งหรอก ชอบก็จัดเลย ผมสุ่มแน่นอนนะครับผม จะเป็นตั๋วสุ่มนะ ผมจะสุ่มหยอดๆเรื่อยๆนะ ชอบชอบอยากสะสมไว้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ใครได้รองเท้าก็คอมเมนต์ด้วย คอมเมนต์ให้อิจฉาหน่อย ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไปนอนแล้ว บ๊ายบาย